สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ทอมเกียรออนไลน์ก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือก ซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นมอเตอร์ไซค์แบตนะครับ ตัวนี้เป็นทรง เจ้าหญิงนะครับสีชมพูหวานแหววนะครับ ตัวนี้สามารถเล่น USB ได้นะครับ มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ขับ1มอเตอร์แบตเตอรี่6โวลต์นะครับผม ครับเป็นรถ3ล้อนะครับ มีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จให้นะครับ ผมสามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ มีตัวพิงหลังนะครับผมนี่ครับไฟท้ายติดไฟหน้าติดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเท้าเหยียบนะครับ เดินหน้าถอยหลังเป็นแบบสวิตช์นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้เครื่องเล่น USB นะครับผมเล่นUSB ได้นะครับ มีไฟสถานะแบตบอกตรงนี้นะครับ AUX นะครับหรือสายไมค์นะครับผมแล้วก็ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับฟังก์ชันปุ่มเพลงนิทานทั่วไปนะครับผม อันดับแรกก็ปุ่มนี้ครับปุ่มแดงปุ่มสตาร์ทเนาะ นี่ครับ จะมีเสียงสตาร์ทขึ้นมานะครับผมแล้วก็ส่วนตัวดำข้างล่างนี้ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่เนาะแล้วก็คันเร่งตรงนี้นะครับ เหยียบนะครับผม ถอยหลังได้นะครับ เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นรูชาร์จนะครับ นี่ฮะที่ชาร์จแล้วก็มีแถมให้1อันนะครับผม สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ มีไฟอะแดปเตอร์มีไฟบอกตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับผมตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับ นี่ครับมีให้รักพิงนะครับผมนี่ครับสวยมากครับสีชมพูหวานแหววนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 085 นะครับ 0424930 นะครับผมย้ำนะครับ 0850424930 นะครับ ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม นะฮะก็ แล้วยังมีบริการหลังการขายครับผมรับซ่อมรถแบตและจำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ก็หรือเข้าไปดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับผม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม